Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบผมเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมครับวันนี้ผมเช่นเคยครับป๊อกกี้นะผมก็มีผลฟุตบอลนะผมแล้วก็ข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอย่างเช่นเคยนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็คงจะเรียกว่าฉลองกันไปแทบจะทุกแชมป์แล้วทุกลีกแล้วนะครับผมก็คงจะชื่นมื่นกันนะครับสำหรับสาวกทีมต่างๆนะครับผมอ่ะแล้วมาเริ่มที่ผลฟุตบอลนะครับผมคู่แรกเลยดีกว่านะครับก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับผมวันนี้มีเตะด้วยกัน1คู่ครับก็เป็นทางของแอสตันวิลล่าครับพบกับทางของเชลซีครับทั้ง2ทีมนั้นมีโควต้าที่ต่างกันนะครับผมโดยทางด้านของวิลล่านั้นต้องการที่เอาชนะเพื่อต้องการหนีตกชั้นนะครับผมส่วนทางด้านของเชลซีนั้นต้องการชัยชนะนะครับเพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับก็ในคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางของเจ้าบ้านครับได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยนะครับผมจากทางของคริสเตียนเบนเทเก้นั่นเองครับในนาทีที่15ครับเสร็จแล้วครับครึ่งหลังนะผมก็เป็นทางด้านของเชลซีนั้นมาตีเสมอได้สำเร็จครับจากข้างของแฟรงค์แลมพาร์ดนาทีที่61ก่อนที่จะบวกประตูที่2ให้กับตัวเองและเป็นประตูชัยครับในนาทีที่88นั่นเองนะครับผมก็ทำให้ทางด้านของเชลซีนั้นเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าไป2-1นะครับผมก็การันตีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับคู่นี้นะครับผมก็มีใบแดงเกิดขึ้นนะครับฝั่งระบายเลยนะผมก็ฝั่งของเชลซีนั้นเป็นทางของรามิเรสนะครับส่วนฝั่งทางด้านของแอสตันวิลล่านั้นก็เป็นทางด้านของคริสเตียนเบนเทเก้ครับที่โดนแดงโดนเหลืองแดงไปนะครับ แล้วก็มีฟุตบอล FA ครับเมื่อวานนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่โอ้โห เป็น ยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์จริงๆนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างแมนซิตี้พบกับวีแกนนะครับผมชื่อชั้นแมนซิตี้นั้นเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่เกมนี้ครับเล่นไปเล่นมานั้นวีแกนนะครับทีมที่ต้องการหนีตกชั้นนั้นก็ถือได้ว่าไม่เล่นดีไม่ยิ่งหย่อนเรียกที่ว่าไม่กลัวทางด้านของแมนซิตี้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็ในเกมนี้นะครับผมก็มีประตูเกิดขึ้นนะผมประตูชัยประตูเดียวแล้วก็เป็นทางของวีแกนนั่นเองครับในนาทีที่ 90 ครับนาทีสุดท้ายแล้วด้วยนะครับผมก็ เป็นทางด้านของชองมารูเน่นะครับผมเปิดมุมเข้ามาผมก็เป็นทางของเบนวัตสันครับหม่งเข้าไปนะครับผมก็ทำให้วีแกนนั้นเอาชนะด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครับ1-0ครับแล้วก็คว้าแชมป์นะครับเป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับสำหรับทางด้านของวีแกนนะครับผมส่วนทางด้านของแมนซิตี้นะผมก็อกหักไปนะครับผมแล้วก็ยังมาโดนแดงด้วยครับนั่นคือทางของซาบาเลต้านั่นเองนะ ยังไงก็ต้องรอดูครับว่าโชคชะตาของแมนชินี่จะเป็นยังไงนะครับผมเมื่อฤดูกาลนี้ไม่มีแชมป์ติดมือเลยนะ ส่วนวีแกนนั้นก็ต้องรอรุ้นหนีตกชั้นนะครับผมอีก2นัดในพรีเมียร์ลีกครับในการเจอระหว่างทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็ทางด้านของแอสตันวิลล่าด้วยถือว่าสนุกนะ แล้วก็มาที่ผลฟุตบอลนะครับผมในทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มีการฉลองแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม เสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็พบกับเปิดบ้านนะครับผมพบกับทางของอัฟบวกผมก็ฟอร์มแชมป์นะครับการันตีฟอร์มแชมป์ผมก็สามารถเอาชนะไปได้3-0นะครับผมก็ถือว่าชนะอย่างติดต่อกันเลยนะผมก่อนที่จะมีการทำศึกใหญ่นะครับในอีกถ้วยหนึ่งครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะแล้วก็ อีกถ้วยหนึ่งเป็นถ้วยบอลนะครับเป็น ทางด้านของเดเซโพคานะครับผมของทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกครับผมก็ฤดูกาลนี้ครับลุ้น3ถ้วยเลยทีเดียวครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับเมื่อวานนี้ก็ฉลองแชมป์บุนเดสลีกานะครับผมนะแล้วก็เป็นแบบ ที่อำลานะทางด้านของจูไฮเกตด้วยนะครับ ส่วนผลคู่อื่นนะครับในบุนเดสลีกานะครับผมก็มีดังนี้นะก็มีทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ผมก็แพ้ทางด้านของฮัมบูร์กไป1-4นะครับผมชาเก้ 0-4ครับแพ้ทางด้านของสตุ๊ตการ์ทไป1-2ครับเลเวอร์คูเซ่นครับเอาชนะฮันโนเวอร์ไป3-1ครับดุสเซลดอร์ฟแพ้ทางด้านเนิร์นแบร์กไป1-2ครับกอเทเฟียสครับผมแพ้ทางด้านของไฟบวกไป1-2ครับบวกเสมอดอร์ทมุนด์3-3ครับเบรเมนนะครับผมเสมอทางของแฟรงก์เฟิร์ตไป1-1แล้วก็ไมล์ครับผมแพ้ทางด้านของกัตบักไป2-4ด้วยกันนะครับมาถึงฟุตบอลลาลิกาสเปนบ้างนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีเตะด้วยกันนะครับผมหลายคู่เลยทีเดียวนะผมกับคู่ใหญ่ครับอยู่ที่ทางของราชาชุดขาวครับเรอัลมาดริดครับเมื่อวานนี้นะผมก็ทำได้แค่เพียงเสมอกับทางของเอสปันยอนนะครับผมที่เหลืออยู่10คนครับก็เสมอกันไป1-1นะผมก็ทำให้ผลเสมอคู่นี้นะครับผมทำให้ทางด้านของบาร์เซโลนานะผมก็คว้าแชมป์ไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บาร์เซโลนาครับจะลง แข่งใน วันนี้นะครับผมก็จะเป็นการฉลองแชมป์ไปในตัวเลยครับสำหรับทางของบาร์เซโลนานะส่วนคู่อื่นนะครับผมก็มีทางของบิลเบานะครับผมก็เอาชนะทางของมายอร์กาไป2-1ครับบายาโดลิกนะผมเอาชนะทางของลาคอรุญญาไป1-0ครับโอซาซูน่าครับผมเอาชนะทางของเคตาเฟ่ไป1-0เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเมื่อวานนี้ครับยูเว่นะผมก็พบกับทางของกายาลีนะครับผมยูเว่นั้นก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ครับก็เล่นนะครับผมเป็นนัดสุดท้ายในบ้านนะครับผมพบกับทางของกายาลีนะครับผมก็เอาเสมอกับกายาลีไปได้1-1นะครับผมนะก็ฉลองแชมป์ไปอย่างเรียบร้อยครับสำหรับยูเว่นะครับอย่างเป็นทางการนะ แล้วก็มาที่ คู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านทาง คาตาเนียนะครับผมก็เอาชนะของเปสคาร่าไป1-0ด้วยกันนะครับแล้วก็มีไทยพรีเมียร์ลีกครับเมื่อวานนี้4คู่ด้วยกัน3คู่ด้วยกันนะครับผมขอโทษทีครับก็มีทางด้านของชัยนาทครับแพ้ทางของชลบุรีไป1-2ครับแล้วก็บุรีรัมย์ครับเอาชนะทางของโอสถสภาไป4-1ครับแล้วก็เมืองทองครับเอาชนะอินซีเพื่อนตำรวจไป2-0ด้วยกันนะครับ นะก็ถือว่านี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเรามาต่อกันที่ข่าวสารของเราบ้างเลยดีกว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็เริ่มที่ทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดเลยนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับในการทำ2ประตูด้วยกันนะในการยิงให้เชลซีนั้นเอาชนะท่านของแอสตันวิลล่าไปนะครับผมก็ทำให้ของแลมพาร์ดครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมนะครับผมทำลายสถิติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแลมพาร์ดนะครับผมเมื่อวานนี้ครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวผมที่ยิงไปแล้วทั้งสิ้น203ประตูนะครับผมก็ทำลายสถิติทางด้านของบ๊อบบี้แทมบริงนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เจ้าตัวนะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางด้านของ ที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครั้งนี้นะผมทุกอย่างนะครับผมสถิติทุกอย่างเครดิตทุกอย่างต้องยกให้สำหรับคุณแม่ของเขาเองครับที่เพิ่งเสียไปนะครับผมเมื่อปีที่แล้วนะก็ทำให้เจ้าตัวนั้นก็คิดถึงแม่ตลอดเวลาเพราะว่าทุกนัดนั้นเขาบอกว่าแม่ครับคือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขามีอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ทำให้ผลงานเขายอดเยี่ยมได้อย่างนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์กองกลางของเชลซีนะครับผมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเชลซีนั่นเองครับว่าทางของเชลซีนั้นจะต่อสัญญาแฟรงค์แลมพาร์ดหรือไม่นะครับผมนะในใจก็อยากให้ต่อนะครับผมว่าแฟนๆเชลซีนั้นก็อยากเห็นแฟรงค์แลมพาร์ดที่ประเทศไทยนะในปีนี้นะในเดือนกรกฎาคมนี้ครับถ้ายังไงก็ตามนะก็ถือว่าก็ต้องรอฟังแล้วกันนะครับว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดกับเชลซีนะครับ มาที่ข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นการอำลาครั้งที่2แล้วนะครับผมสำหรับทางด้านของพอลสโคนั่นเองนะครับผมนักเตะมิดฟิลด์นะครับผมของทางด้านของแมนยูครับก็ถือว่าผลงานนั้นยอดเยี่ยมเหมือนกันครับอยู่กับแมนยูมาหลายปีโดยทีเดียวนะก็ล่าสุดนะครับผมพอลสโคนะผมก็ทวิตเตอร์นะครับผมผ่านนะครับลง ก็ประกาศนะครับผม แขวนสตั๊ดนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยแขวนสตั๊ดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถูกทางด้านของอเล็กซ์เฟอร์กูสันนั้น เรียกกลับมาช่วยอีกครั้งครับแต่ ล่าสุดนะครับเจ้าตัวนั้นก็ประกาศนะตัดสินใจแขวนสตั๊ดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั้นก็ประกาศวางมือเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับพอลสโคนะครับผมก็ สวมชุดยูนิฟอร์มครับของทางแมนยูนั้นมาแล้วทั้งสิ้น716 นัดด้วยกันนะครับผมก็ทำประตูไปทั้งสิ้น155 ประตูนะครับนะแล้วก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับในวันนี้นะครับผมที่จะลงเล่นครับถ้าพอลสโคได้ลงเล่นนะผมก็จะเป็นนัดที่717นะครับผมนะก็ถือว่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาอย่างมากมายครับพรีเมียร์ลีก11 สมัย FA คัพ3สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2สมัยนะครับแล้วก็แชมป์โลกอีก2สมัยนะถือว่าเป็นนักเตะที่ ทำผลงานได้ดีกับสำหรับแมนยูเช่นเดียวกันนะ แล้วก็มาที่ข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางด้านของบิ๊กแซมบ้างนะผมนั่นคือขุนค้อนเวสต์แฮมนั่นเองครับหลังจากที่โชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ทำให้ล่าสุดนะครับทางด้านของเวสต์แฮมนะครับก็ประกาศนะครับต่อสัญญาทางด้านของบิ๊กแซมนั้นออกไปอีก2ปีนะครับผมโดยรับเงินทั้งสิ้นนะครับอีก3ล้านปอนด์นะครับผมก็บิ๊กแซมนะผมหลังจากที่พาทางด้านของทางด้านของเวสต์แฮมนะครับผมอยู่อันดับ10ของตารางนะผมก็คือหนีการตกชั้นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ตอนนี้ก็ยังต้องรุ้นนะครับในนัดสุดท้ายนะครับผมว่าจะได้เลขตัวเดียวหรือไม่นะสำหรับทางของเวสต์แฮมครับถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะผมก็เลยมอบโบนัสพิเศษครับให้สำหรับของบิ๊กแซมนั้นได้อยู่นะครับต่อสัญญาในการคุมทัพเวสต์แฮมต่อไปอีก2ปีด้วยกันนะครับ แล้วเรามาปิดท้ายกันที่แชมป์กาโชซีไออิตาลีดีกว่านะครับผมนั่นคือยูเว่นั่นเองนะครับหลังจากที่ประกาศคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฉลองชัยเมื่อวานนะก็ประกาศออกมาอีกแล้วครับนั่นคือเรื่องของเสื้อนั่นเองครับในฤดูกาลหน้านะครับผมก็ออกมาเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับยูเว่นะผมก็จะเป็น ยุคแนวย้อนยุคนะครับผมในยุค 80 ด้วยกันนะครับสำหรับยูเว่นะผมก็สำหรับทีมเหย้านะครับก็เป็นลายเดิมครับเป็นแดงเป็นขาวดำนะครับผมเป็นลายตรงนะครับแล้วก็เป็นปกคอวีนะครับผมก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวส่วนชุดเยือนครับจะเป็นชุดสีเหลืองนะครับผมก็แขนจะเป็นสีดำขาวนะ แล้วก็เป็นคอปกดำขาวเหมือนกันนะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวนะชอบชอบชอบครับยูเว่ในชุดเหย้าชุดเยือนชุดนี้นะครับหวังว่าแฟนคงถูกใจแฟนๆยูเว่เลยทีเดียวนะครับ มาปิดท้ายที่โปรแกรมเช่นเคยนะครับวันนี้นะก็มีฟุตบอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มีเตะด้วยกันเยอะเลยนะมีสโต๊กซิตี้พบสเปอร์ครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมฟูแล่มพบลิเวอร์พูลครับเวลา3ทุ่มครับนอริชพบเวสต์บรอมครับเวลา3ทุ่มครับควีนปาร์คพบนิวคาสเซิลเวลา3ทุ่มเช่นเดียวกันครับซันเดอร์แลนด์พบเซาท์แฮมป์ตันครับ3ทุ่มเช่นเดียวกันและ4ทุ่มครับแมนยูพบสวอนซีนะครับดูครับวันนี้ครับก็เป็นแมตช์สุดท้ายของทางด้านแมนยูแล้วนะครับผมว่าก็ทุกคนนะครับก็เป็นการคุมทัพนัดสุดท้ายครับของป๋าในถิ่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะยังไงแฟนผีก็ต้องรอดูครับว่าป๋านั้นจะยอมชูถ้วยหรือเปล่านะในครั้งนี้นะแล้วก็ส่วนคู่อื่นนะครับผมก็มีอีกเยอะแยะมากมายครับมีลาลิก้าสเปนนะครับผมก็บิ๊กแมตช์อยู่ที่แอตเลติโกมาดริดพบบาร์เซโลนานั่นเองนะครับแล้วก็มีกาโชเซียอิตาลีนะก็มีเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะมีเอซีมิลานพบโรม่านั่นเองนะรวมเป็นบิ๊กแมตช์นะแล้วก็มีฟุตบอลอื่นอีกมากมายนะยังไงวันนี้นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลฟุตบอลเช่นเคยนะครับวันนี้คงหมดเวลาของผมแล้วนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เบอร์นิดนึงจริงๆนะผมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับผมได้ใหม่เช่นเคยนะครับผมกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump. You really